โทรเข้าวันละ หนึ่งหมื่นสายสามารถรองรับได้ทั้งหมด
โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันคลิปนี้เรามาทำคอนเทนต์ จะเป็นยังไงถ้าเกิดเราขึ้นไป เอ่อความสูงสูงสุดของเกม Simple Plane ดูว่ามันจะถึงความสูงเท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณห้าหมื่นหกกว่าแล้ว เออ คือขึ้นมาเยอะแล้วอะจริงๆ ไม่รู้จะเท่าไหร่เหมือนกัน อันนี้ก็ใช้เครื่องบินรบที่เกมแถมให้อยู่แล้ว ซึ่งการขึ้นมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย เออ เพราะว่าเครื่องมันเขย่าอ่ะ เออ เวลาขึ้นมาสูงๆอ่ะ รู้สึกจะไม่ถึงเหนือเมฆเลยนะ รู้สึกจะต่ำกว่าเมฆเลยด้วยซ้ำ
รายการนี้ยอมรับว่าสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกคนคิดว่าจะถึงแสนไหม มาดูกัน เออ ดูว่าถึงแสนหรือเปล่า ถ้าเกิดถึงแสนนี่ไม่ใช่เกมธรรมดา มันคือเกมที่ไม่มีระบบสุริยะ <laughs> ใช่ มันคือเกมไม่มีระบบสุริยะ เพราะว่ามันคือเกมเครื่องบินไง ใคร ใครบ้าจะไปบินขึ้นสูงขนาดนั้น เออ ใครบ้าจะไปบินขึ้นสูงขนาดนั้น <laughs> เกมเขาคงไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะ รูปทรงก็คล้ายโลกอยู่ แต่ว่าเราจะขึ้นไปให้สุด เออ ถ้าเกิดถึงหนึ่งแสนนี่กูว่าแปลกแล้วนะ <laughs> หนึ่งแสนฟุต น้ำมันเหลือแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ รู้สึกเหมือนเครื่องเริ่มไอ้นี่ไม่ไหวละ เหมือนเครื่องอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาวะเนี่ย รู้สึกมันเลี้ยวลำบาก เออ ได้ละได้ละ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เมื่อกี้เลี้ยวเองหรือว่ากูเลี้ยววะ น่าจะเลี้ยวเอง เหมือนสูงเท่าเมฆแล้ว ก็ขึ้นมานานแล้วแหละ หลายชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> เธอ ยังไม่หลายชั่วโมงหลายนาทีแล้วแม่ไม่เติมเน็ตให้เลย เฮ้ คนละเรื่องกัน <laughs> ไม่ใช่ หมายถึงว่ามาหลายนาทีแล้ว คือแบบขึ้นมาโคตรสูงอะ <laughs> โอ้โห ก็จะคอยเซฟระยะ เอ่อ ความสูงเอาไว้ด้วย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ย โคตรสูงอะบอกเลย มันประมาณสักกี่ฟุตวะถึงจะออกนอกโลกเนี่ย เออ นั่นสิ สักประมาณกี่ฟุตวะ ไม่รู้ เพราะว่าเน็ตตอนนี้ก็หมด search ไม่ได้ เออ เน็ตตอนนี้หมดแล้ว search ไม่ได้ละ โหลดเครื่องบินเพิ่มไม่ได้ละ คอนเทนต์ ดูว่าความสูงของ Simple Plane มันสูงได้แค่ไหน กูว่าน่าจะสูงเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดไม่เอาเครื่องบินที่เกมแถมมาให้ก็ไปโหลด mod ไอไอเครื่องบินที่แบบน้ำมันแบบ infinity อ่ะ เออ ไปโหลดมา บอกเลยว่าคุณจะรู้ความจริงว่ามันความสูงเท่าไหร่ มันก็มีครั้งหนึ่งที่ เอ่อ ประมาณเนี้ย ความสูงประมาณหก หกหมื่นฟุตอะ หลุดเลย <laughs> แต่ว่าอันนี้ไม่หลุด ใช่ โอ้ย ขอพักนิ้วแป๊บหนึ่ง ปวดนิ้ว ปวดนิ้วเหลือเกิน กดขึ้นมานานมากเลยอะ เออ โคตรปวดนิ้วเลย yes เค ปวดนิ้วชิบหาย โอ้ย เดี๋ยวอาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามานะ เพราะว่าเปิดทีวี โอ้ย โอ้โห อืม ปวดนิ้ว โอเค ต่อ เอาไม่ลดมาหกหมื่นฟุต เอ้ย ไม่ลดมาห้าหมื่นฟุตเฉยเลยอะ เมื่อกี้ยังหกหมื่นฟุตอยู่เลย ทุกคนเห็นไหม เออ ปวดนิ้ว ปวดนิ้ว อ่ะ โอ้ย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  โอ้ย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 ลดลงแล้วลดลงแล้วขึ้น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 โอ้ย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 บังคับยากขึ้นอ่ะ มันบังคับยากขึ้น โอเค save ช่วงนี้แหละ <laughs> ดูดิ save ตลอดทางเลย โหอะไรวะแม่งรถเฉยเลยอะ ไปหกหมื่นฟุตเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ยโอ้ย รู้สึกเมฆจะหายด้วย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าตกอย่าตก ไม่เอาไม่เอาขึ้นมาหลายนาที รู้สึกว่าเราจะอยู่เหนือเมฆละ ใช่เราอยู่เหนือเมฆ โอเค save เท่านี้แล้วกัน โอ้ย ปวดนิ้วอ่ะ เออ หกหมื่นห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้า หกหมื่นห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์ห้า เอฟ ที ด้วยแล้วกัน เดี๋ยว <laughs> นี่โคตรเยอะบอกเลย พอแค่นี้ไหม โอ้ย พอแค่นี้แล้วกันมั้ง โอ้ ใครที่อยากรู้สิ้นสุดของความความสูงของเกมนี้ก็ไปทดลองกันเอาเองนะ ตอนนี้ขี้เกียจแล้วโห โอ้ย โอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว goodbye อย่าลืมไปทำ challenge นี้ด้วยล่ะ ฮ่าฮ่า จะทำก็ได้ไม่ต้องทำก็ได้นะ ถ้าเกิดใครไม่มี Simple Plane ก็ ก็โหลดฟรีเอาก็ได้ ถ้าเกิดใครอยากทำอ่ะ อืม ใครอยากทดลองก็ อืม
Inbox เข้าไปก่อน หาเขาก่อนว่า
เกมนี้จะ
คุณใช่ไหม
จำลองสถานการณ์แล้ว
ป้ายเนี่ยเป็นป้าย
ยังทำเหมือนจรวดด้วย
คุณเอามาเปลี่ยน
โอเค คุณไปรอเอาเองนะ ก็
ให้คุณ
ไปละ บ๊ายบาย
ไม่ต้องบอก
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ยี่สิบ
จะสลับ
เมษา
เพราะเรารู้สึกว่าคุณเป็นคนดี
วันนี้เป็น สิบเก้า เมษา ปี สองพันยี่สิบสอง
แต่ดวงอย่างที่บอกฮะวันรุ่งขึ้น
ใช่
อาจารย์มีไปบรรยาย
วันนี้เป็น สิบเก้า เมษา สองพันยี่สิบสองเจอกัน
ที่ที่
ยี่สิบ เมษา สองพันยี่สิบสอง
ไปถึงที่เขา
ไปละ กู๊ดบาย